เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว หากเกษตรกรแจ้งผิดชนิดข้าวจะต้องทำอย่างไร สามารถเข้าร่วมโครงการสินเชื่อชะลอข้าวเปลือกได้หรือไม่ ปลูกอะไรให้แจ้งข้าวชนิดนั้น หากทำผิดจะได้รับโทษตามกฎหมายอย่างไร รวมไปถึงถ้าหากเกษตรกรไม่ถือสมุดทะเบียนเกษตรกรมา เกษตรกรจะได้รับเงินในโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือไม่ วันนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝาก ติดตามกันในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 2 ซึ่งตอนนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ พี่น้องชาวเกษตรกรรอบแรกนะคะ เตรียมเปิดกระเป๋าตังรับเงินจากทางธนาคารธกส.เพราะว่าทางธนาคารธกส.จะโอนเงินประกันรายได้ข้าวในส่วนของปีที่ 2 จ่ายงวดแรกให้ชาวนากว่า 800,000 ราย ด้วยวงเงินกว่า 9,000 ล้านบาทจากโครงการประกันรายได้ ซึ่งปีนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวจะได้รับเงินชดเชยในโครงการประกันรายได้เฉลี่ยตันละกว่า 2,000 บาทนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีของเกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าทางภาคอีสานค่ะ แต่ก็ยังมีในบางเรื่องที่เกษตรกรต้องทำความเข้าใจในส่วนของเกษตรกรแจ้งผิดชนิดข้าวนะคะ หมายความว่าถ้าหากเกษตรกรท่านใดที่แจ้งผิดชนิดข้าว หรือหากท่านไม่ปลูกอะไรตามที่แจ้งในส่วนของการลงทะเบียนเกษตรกรไว้ ท่านจะไม่สามารถเข้าร่วมในโครงการสินเชื่อชะลอข้าวเปลือกได้ เนื่องจากว่าเกษตรกรแจ้งผิดชนิดข้าว ธนาคารธกส.จะต้องพิจารณาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรว่าเกษตรกรแจ้งปลูกเป็นข้าวชนิดอะไร เพราะการไปรับจำนำข้าวจะต้องมีทะเบียนเกษตรกรด้วย สาเหตุอยากให้คนขึ้นทะเบียน เพราะจะได้รับจำนำข้าวชนิดที่แท้จริงว่าประเทศไทยปลูกเท่าไหร่กันแน่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าในส่วนของทางธนาคารธกส.เกษตรกรที่แจ้งชนิดข้าวที่ผิดนะคะ ซึ่งเกษตรกรกลุ่มนี้จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกได้ เนื่องจากว่าทางธนาคารธกส.จะต้องมีการพิจารณาการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรว่า เกษตรกรแจ้งปลูกข้าวเป็นชนิดข้าวของอะไร เพราะการไปรับจำนำข้าวจะต้องมีทะเบียนเกษตรกรด้วย สาเหตุอยากให้เกษตรกรขึ้นทะเบียน เพราะจะได้ทราบว่าประเทศไทยนะคะ ที่ปลูกเท่าไหร่กันแน่ในส่วนของเรื่องข้าว จึงใช้การช่วยเหลือในการพ่วงกับระเบียบ ใครอยากรับการช่วยเหลือก็ต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่กรมส่งเสริมการเกษตร เพราะจะได้บริหารจัดการข้าวได้ถูก แต่ถ้าหากมีเกษตรกรไปแจ้งข้าวผิดชนิดนะคะ ฟังไว้นะคะคุณผู้ชม เกษตรกรท่านใดที่ไปแจ้งข้าวผิดชนิด เพื่อหวังที่จะรับเงินในส่วนต่างบริหารข้าวจะป่วนกันทั้งประเทศ และที่สำคัญเกษตรกรจะเสียสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการจำนำยุ้งฉางด้วย ดังนั้นเกษตรกรปลูกอะไร ให้แจ้งข้าวชนิดนั้น เพราะว่าการเข้าร่วมโครงการยุ้งฉางธกส.ต้องตรวจข้าว แล้วถ้าแจ้งเป็นข้าวเปลือกเจ้า แต่ดันไปตรวจเป็นข้าวหอมมะลิ จะมาขอเปลี่ยนก็ไม่ได้นะคะ จะกลายเป็นการแจ้งความเท็จเลย แล้วก็จะมีโทษตามกฎหมายด้วย ดังนั้นฝากแจ้งเตือนเกษตรกรนะคะ เกษตรกรจะต้องมีความซื่อสัตย์กับทางธนาคารธกส.จะต้องให้ข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในการอ้างอิง แม้ว่าเกษตรกรจะไม่ได้ถือสมุดทะเบียนเกษตรกรมา แต่จะมีข้อมูลออนไลน์อิงตรวจสอบในการลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร เพราะปัจจุบันนี้มีออนไลน์เป็นหลักนะคะคุณผู้ชม ส่งมาให้ในโครงการประกันรายได้ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเกษตรกรท่านนั้น ก็จะขึ้นมาได้ทั้งหมดว่าชื่ออะไร ปลูกข้าวพันธุ์อะไร มีเนื้อที่เท่าไหร่ ที่ดินตั้งอยู่ตรงไหน แปลงไหน ซึ่งปีนี้เปิดรับทุกภาคทั่วประเทศ
ที่มียุ้งฉางนะคะ
สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทั้งหมดทุกชนิดข้าว ยกตัวอย่างในหมู่บ้านเกษตรกร เกี่ยวกันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ เพราะต้องมีการตากข้าวรวบรวมรายชื่อมาได้เลย ให้แจ้งไปที่หน่วยงานของทางธนาคารธกส.เจ้าหน้าที่จะได้ออกไปทำการตรวจคราวเดียวกันเลยทั้งหมู่บ้านเลย ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบให้เกษตรกรต้องเหนื่อย ดังนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว รายใดที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการจำนำยุ้งฉาง หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามธกส.ใกล้บ้านตามเวลาราชการได้ค่ะอัปเดตกันล่าสุดนะคะ
นี่คือข้อมูลข่าวสารที่อัป
ฝากเตือนไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทุกๆท่านนะคะ ท่านแจ้งทะเบียนเกษตรกรปลูกอะไรให้แจ้งข้าวชนิดนั้น แต่ว่าถ้าหากท่านแจ้งผิดประเภทจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกได้นะคะ และถ้าหาก โครงการจำนำยุ้งฉางธกส.ตรวจข้าวนะคะ ถ้าหากว่าท่านแจ้งข้าวผิดประเภท อย่างเช่น ข้าวเปลือกเจ้าแต่ดันไปตรวจเป็นข้าวเปลือกเหนียว จะมาขอเปลี่ยนแปลงทีหลังไม่ได้ ซึ่งนั่นจะหมายถึงกลายเป็นการแจ้งความเท็จ แล้วก็จะมีโทษทางกฎหมาย ฝากเตือนไปยังพี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านร่วมรับชมอยู่ในขณะนี้ คลิปนี้ Esan Zap นำข้อมูลข่าวสารแซ่บๆมาฝาก ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ